พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2566 ในส่วนของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบณ ลานสวนสนามหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยการตรวจพลสวนสนามพิธีทางศาสนาการกล่าวปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลการอ่านโอวาทของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและการสวนสนามของหน่วยทหารกองทัพเรือจำนวน 12 กองพัน โดยกิจกรรมที่จัดให้มีขึ้นในวันนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเพื่อให้ทหารใหม่ทุกนายกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลอันถือเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพที่เสมือนเสด็จพระราชดำเนินมาประทับเป็นหลักชัยอยู่ท่ามกลางเหล่าทหารทั้งปวงอีกทั้งยังเป็นเครื่องหมายของ3สถาบันหลักของชาติอีกทั้งยังเป็นเครื่องหมายของ3สถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันเป็นปัจจัยสำคัญของบ้านเมืองที่ทหารจักต้องรักษาไว้เพื่อประโยชน์สุขแห่งประเทศชาติและประชาชนทั้งนี้ทหารใหม่ทุกนายจะต้องผ่านการเข้าพิธีจึงถือได้ว่าเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ของทหารมืออาชีพมีความรักความสามัคคีและพร้อมอุทิศตนเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยตลอดจนผลประโยชน์ส่วนรวมและจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ยิ่งชีพปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณตนอย่างมั่นคงตลอดไป